นี่เจ้า ลาบนกของเฮา อื้อหือ โอ้ นี่เจ้า อันนี้เป๋นนกเขาต้มเนาะ ตามด้วยเครื่องเทศเจ้า เครื่องเทศป่นเนาะ ใส่น้ำต้มซุปลงไปตวยเจ้า เป๋นน้ำต้มนกตี้เฮาต้มตะกี้เนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า ว่าเจ๊านี้อี่แม่เปิ้นจะลาบนกเจ้า เปิ้นได้นกเขามาเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะลาบ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเนาะว่าเปิ้นจะลาบจาใดเจ้า นี่เจ้า ลาบนกเขาเนาะ อี่แม่เปิ้นจะเอานกมาต้มก่อนนะเจ้านี่ โอ้ นี่เจ้า อันนี้เป๋นนกเขาต้มเนาะ ในหม้อนี่ใส่หยังเนี่ยแม่ ใส่จะไคร้มัดไว้เจ้า แล้วก็เอานกลงมาต้ม นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็ตักเอานกในหม้อนะเจ้า ตี้ต้มไว้ตะกี้เนาะ ออกมาลาบเนาะ ลาบจ๋นแหลวเลยนะเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นลาบเรียบร้อยละ อันนี้ก็โงบมาใส่กะมังนี่เจ้า โงบมาใส่ถ้วยนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะปรุงกั๋นละเจ้า นี่เจ้า เฮาจะเข้าสู่ขั้นตอนก๋านปรุงละเจ้า อี่แม่เปิ้นก็จะใส่พริกป่นคั่วลงไปเจ้า มักเผ็ดก็ใส่นักได้นะเจ้า อันนี้เป๋นพริกป่นคั่วเรียบร้อย ตามด้วยเครื่องเทศเจ้า เครื่องเทศป่นเนาะ ตามด้วยชูรสเจ้า อันนี้ก็ผักไผ่ ผักป้อม หอมด่วน ซอยเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่หอมเลยอะ ใส่เครื่องเทศแล้วหอมเลยอะ ตามด้วยข้าวคั่วเจ้า แล้วก็ใส่น้ำต้มนกลงไปหน่อยนึ่งนะเจ้า ใส่น้ำต้มซุปลงไปตวยเจ้า เป๋นน้ำต้มนกตี้เฮาต้มตะกี้เนาะ นี่ เอามากวนๆๆ กั๋นแล้ว จะเป๋นลักษณะแบบนี้เจ้า เดี๋ยวข้าวคั่วมันดูดน้ำเนาะ นี่เหรอ หนืดไปละ เริ่มหนืดละ เติมเกลือลงไปเจ้า นี่ เสร็จแล้วก็จิมก่อน แม่ครัวจิมละ
ใส่รสดีหน่อย
ใส่รสดีหน่อย เติมรสดีหน่อยนึ่งเจ้า นี่ จิมแหมรอบละ
พอละ
พอละ จับแล้ว นี่เจ้า ลาบนกของเฮา อื้อหือ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ลาบนกเมืองๆ ของเฮาเนาะ เป๋นลาบนกเขานะเจ้า สูตรเมืองเหนือลำๆ เจ้า ใส่ข้าวคั่วหื้อละหอมเจ้า หน้าต๋าจะเป๋นประมาณนี้เลยเจ้านี่ ลาบนกเจ้า